นะครับ ซึ่ง ในเรื่องดังกล่าวนี้นะครับ ท่าน พลตำรวจโทฉัตรชัยสมเชษฐ์พลตำรวจตรีสุวรรณเชี่ยวนาวินทวัฒน์ครับท่านก็ได้มอบหมายและสั่งการให้
ตัวเครื่องที่เราตรวจยึดนะครับ ถ้าระบบการทำงานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับ
ชิง ฮัสซันฮังนะครับ ซึ่งทำหน้าที่เป็นโปรแกรมเมอร์
นี่คนจีนชัดๆเลยเหี้ย
ชัดละ เนี่ยแม่งเอ้ยมาโผล่สิบแปดวันที่แปดท้ายๆอีหลีวะ
เข้าไปสิ
ทำไมเราไม่ อ่ะ เปิดไฟเลยได้อลูกพี่
ไม่ไม่กล้องวงจรปิด
อ๋อผมถอดเมื่อกี้
โอเค
มีแต่กล้อง กล้องกล้องมาถ่ายเลย
กล้องมาถ่ายเลย
เนี่ยต้องหกอ่ะ
อ่ะคนนึงถ่ายภาพนิ่งค่ะ
นี่นะ
อ่า
ปีน
เออเดินข้างๆโอเค อ่า อ่าเดี๋ยวเราเริ่มแน่เออ
สู้มานะสู้
น้องน้องหันหน้า
สู้มาด้วยกันสู้ด้วยกันเนาะ
ที่ที่ไปตรงนี้ค่ะ
เอานี่
เปิดอยู่ไหมพี่
เปิด
แล้วเปิดไฟครับ
มุกไปแล้วค่ะมุกไปแล้ว นี่ก็ได้นะมันเป็นอะไร นี่ค่ะ
เป็นประชัดประชัด
เป็นยังค่ะ
และตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหนองคายและอุดรธานี ช่วยกันออกสืบสวนหาข่าว
กัวลาลัมเปอร์ นะครับกำลังจะบินที่ไปเอ้ยขอโทษครับกำลังจะบินไปที่
อุดรธานีได้ให้รายละเอียดครั้งหนึ่งครับเชิญท่านรองบอลครับ
สำหรับตัวเครื่องที่เราตรวจยึดนะครับถ้าระบบการทำงานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับตัวที่เราตรวจยึดได้เนี่ยจะเป็นตัวต้นทาง
เกี่ยวกับเรื่องอาชญากรรมทางออนไลน์ตอนนี้เป็นเรื่องที่
ไปทำอะไรนะครับแต่ก็ทางตม.ก็สามารถดักจับกุมไว้ได้นะครับ
นะครับแล้วก็ต้องใช้สัญญาณจับคู่กันเพราะฉะนั้นเวลาเขาจับคู่มันก็จะ
แต่แต่ติดตั้งแล้วนะครับติดตั้งในห้องเรียบร้อยพร้อมรัน
อยู่หน้าเครื่องของเราจะเป็นเบอร์ของประเทศไทยขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นให้เราสังเกตว่าพอเวลา นะครับหรือมีคนพูดมาแล้วแต่พอเราโทรกลับ โทรกลับติดต่อไม่ได้นะครับ
แต่แต่ติดตั้งแล้วนะครับติดตั้งในห้องเรียบร้อยพร้อมรัน ตอนนี้เป็นเหมือนเครื่องโทรศัพท์หนึ่งเครื่อง ซิมอยู่ต่างประเทศส่งสัญญาณเข้าเครื่อง
ยังไม่มีผู้เสียหายที่ถูกหลอกลวงเป็นเพราะว่าตำรวจเราเข้าไปจับกุมได้ก่อนหลังจากที่เขาเดินทางเข้ามาไม่กี่วันแล้วก็เพิ่งติดตั้งอุปกรณ์เสร็จนะครับตำรวจเราก็เข้าตรวจค้นแล้วก็จับกุม ติดตั้งเสร็จและตำรวจยังไม่จับนะครับ เบอร์โทรศัพท์ที่จะต้องถูกโทรหาก็อีกประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ราย นะครับ ก็คงคิดว่าถ้าเขาสามารถดำเนินการต่อได้ ก็คงจะเป็นเรื่องใหญ่และมูลค่าความเสียหายที่จะเกิดกับประชาชนก็คงมีจำนวนมากสังเกตได้ว่าเบอร์นี้น่าจะเป็นของแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วนะครับก็อยากให้ พี่น้องประชาชนได้พึงระมัดระวังในส่วนนี้นะครับตำรวจเรานะครับก็ได้ออกสืบสวน และก็ได้รับการประสานจาก พลเมืองดีว่า มีที่หอพักนะครับแห่งหนึ่งมีชาวต่างชาติ มาเช่าหอพักและมีพฤติกรรมที่น่าสงสัยว่าอาจจะเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับทางเราก็ได้เข้าไปตรวจสอบ ที่หอพักดังกล่าวนะครับแล้วก็พบว่า คนที่เข้ามาเช่าหอพักนะครับเป็นหญิงชายชาวไต้หวัน แล้วก็นำซิมบ็อก มาไว้ที่หอพักนะครับเข้าทำการตรวจสอบเพราะว่าเป็นกล่องซิมบ็อกที่เชื่อมสัญญาณจากต่างประเทศ สามารถที่จะใช้โทรศัพท์ติดต่อกับผู้เสียหายในพื้นที่ได้นะครับโดยเราทราบว่าผู้ที่มาเปิดหอพัก ชื่อว่า นางฮะชิติงนะครับเป็นชาวไต้หวัน ซึ่งได้ตระเวนไปดูหอพัก หรือคอนโดในเขตจังหวัดอุดรธานีแล้วก็มาเปิดห้องเช่าไว้จำนวนสามห้อง นะครับทำหน้าที่เปิดห้องพักแล้วก็จะมีชาวไต้หวันเป็นผู้ชายนะครับ ชื่อมิสเตอร์ชิง ฮัสซันฮังนะครับ ซึ่งทำหน้าที่เป็นโปรแกรมเมอร์ จะคอยมาติดตั้งอุปกรณ์ นะครับ แล้วก็ดำเนินการ ต่างๆในการเชื่อมสัญญาณกับต่างประเทศนะทางเราก็ได้เข้าตรวจสอบ แล้วก็ต่อมาก็ได้ติดตามจับกุม ตัวนางสาวฮัชชิติง ได้ที่ท่าอากาศยานภูมิสุวรรณภูมิกรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งกำลังจะ หลบหนีไปต่างประเทศ แต่เราสามารถจับกุมตัวได้ก่อนนะครับ สอบถามแล้วเบื้องต้นก็รับว่าเป็นคนมาเปิดหอพักอะไรต่างๆเพื่อจัดสถานที่ให้กับโปรแกรมเมอร์มาติดตั้งอุปกรณ์ นะครับนอกจากนี้ขณะที่ตำรวจเราเข้าไปตรวจยึดอุปกรณ์มีการถอดปลั๊กเครื่องซิมบ็อกออก ตัวนางฮัชชิติงเนี่ยก็ยังได้โทรศัพท์กลับมาหาเจ้าของหอพักด้วยว่าเอ๊ะทำไมไปถอดเครื่องของเขาออกนะครับ ก็ถือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะเราก็ได้ทำการ จับกุม ผู้ต้องหาได้หนึ่งคนนะครับ ส่วนอีกหนึ่งคนที่เป็นโปรแกรมเมอร์ มิสเตอร์จิงนะครับ ก็ยังหลบหนีอยู่ ขณะนี้เราได้ออกหมายจับทั้งสองคนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ในหนึ่งวันสามารถโทรได้สูงสุดประมาณ สองหมื่นห้าพัน เบอร์ต่อเครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นที่จากการที่จังหวัดอุดรธานีเราสามารถตรวจยึดได้หกเครื่องเนี่ย ถ้าหากเครื่องนี้ติดตั้งและสามารถทำงานได้เต็มรูปแบบเนี่ย อาจจะมีผู้ที่ถูกหลอกถูกโทรหาจะเกิดความเสียหายวันละ หนึ่งแสนห้าพัน เบอร์ นะครับ เพราะฉะนั้นกระบวนการที่เราเข้าตรวจยึดเนี่ยถือว่าเป็นการตรวจยึดแก้ไขจับกุมผู้ต้องหาที่ต้นทางนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากทางสภ.เมืองอุดรนะครับ ในการเร่งรัด ออกหมายค้นออกหมายจับนะครับ เราทราบข้อมูลจากการสืบสวนวันที่แปดนะครับ การประสานงานการทำงานระหว่าง สืบสวนภาคสี่ สืบสวนอุดรธานี สภ.เมืองอุดรนะครับ สามารถออกหมายจับหมายค้น แล้วก็สามารถตรวจยึดได้ทั้งหมดในวันที่สิบ ใช้เวลาเพียงไม่ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากที่เรารับทราบข้อมูลนะครับ ก็ส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นการตัดต้นทางของกระบวนการ call center ที่กำลังจะหลอกผู้เสียหายได้นะครับ ซึ่งมูลค่าความเสียหายเนี่ยอาจจะสูงมากนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งก็ หนึ่งแสนห้าพัน คนต่อวันนะครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มผู้เสียหายสามารถถูกหลอกได้ทั้งประเทศ เหมือนเหมือนโทรศัพท์เราครับ สามารถโทรหาคนได้ทั้งประเทศ
คือสัญญาณขยายสัญญาณมันเนี่ยสามารถไปได้ทั้งประเทศ
สามารถส่ง ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นกลุ่มผู้เสียหายเนี่ยจะไม่ถูกระบุพื้นที่ ถ้าถ้าอยู่ในประเทศไทยหรือรับสัญญาณเสาโทรศัพท์จากเครือข่ายในประเทศไทยได้ สามารถอาจจะตกเป็นเหยื่อได้ทั้งหมด
ทำไมเขาเลือกอุดร
จากการสืบสวนนะครับ เบื้องต้นเนี่ย กลุ่มผู้ต้องหามีการเดินทางมาจากสองที่ คนหนึ่งมาจากไต้หวัน คนหนึ่งข้ามมาจากฝั่งหนองคาย เชื่อว่าส่วนหนึ่งที่เลือกอุดรธานีน่าจะเป็นการสะดวกในการที่นัดหมายมาพบกัน ครับอันนี้อันนี้เชื่อว่านะครับเพราะว่าจากการเข้าออกประเทศของทั้งสองคนเนี่ยเข้าออกมาจากสองสองทาง ผู้ต้องหารายหนึ่งบินมาจากไต้หวันลงดอนเมืองแล้วก็บินต่อมาอุดรเลยส่วนอีกคนเนี่ยที่เป็นโปรแกรมเมอร์เนี่ยคือข้ามมาจากด่านด่านหนองคาย
ทั้งสองคนมีหมายจับต่างประเทศไหมครับ
ได้รับการประสานทางข้างจากไต้หวันครับพบว่ามีหมายจับคดีฉ้อโกงแล้วก็ฟอกเงินที่ไต้หวัน ทั้งสองคน
เครื่องพวกนี้อ่ามันนำเข้ามาจากต่างประเทศหรือใน จากประเทศไหนครับพอพอทราบไหม
ก็เป็นเป็นต่างต่างประเทศครับแต่คงไม่ระบุประเทศก็คงเป็นเป็นการนำเข้าจากต่างประเทศเข้ามา
มูลค่าแพงไหมเครื่อง
เครื่องละประมาณหนึ่งแสนบาทประมาณโดยประมาณ สองพัน สองพันกว่า ยู เอส ใช่ไหมประมาณนั้นครับ ประมาณ สองพัน กว่า ยู เอส ใช่
แสดงว่าในในในแต่ละวันนี้เขาสามารถหลอกลวงคนทั่วๆไปได้ประมาณสักกี่พันคนครับ
ศักยภาพเครื่องครับ ถ้าสังเกตมันจะมีช่องอยู่สามสิบสองช่องครับหนึ่งช่องเนี่ย เต็มที่จะสามารถโทรได้ประมาณ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย เบอร์ เพราะฉะนั้นหนึ่งเครื่องมีสามสิบสองช่องเนี่ยหนึ่งเครื่องจะสามารถเต็มกำลังเนี่ยได้ประมาณ สองพันห้าร้อย เบอร์ต่อเครื่องเพราะฉะนั้นตอนนี้เราสามารถตัดกระบวนการต้นทางของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้วันละประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น เบอร์
หนึ่งแสนห้าหมื่นเบอร์ต่อวัน
ต่อวัน ที่อาจจะตกเป็นบุคคลที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงใช่ครับ
เหยื่อ อ๋อครับ